เฮ้ยพี่โอ้โหคนแม่งเต็มเลย
มึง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  ลองกับรุ่นพี่ มันเก๋ามาก เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ดูก่อนทีม
ดีเจยุพี
ทีมงานเรามีใครบ้างนะเนี่ย
มีไม่เยอะ
มีไอ้ก๊อฟนี่หว่าเฮ้ยมึงพางหน้าไม่พ้นหรอก
เจอเจอทางไหนทางไหน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่คนขับเลย
ซื้อแกงมาฝากมัน เยอะเยอะเยอะ ก๊อฟที่ไหนมา
ไม่ซื้อข้าวมากินด้วยวะซื้อข้าวมากินอ่ะ
เนี่ยนะ นั่งจากหน้าห้องไง
ช้อนมีอีกนะเพราะว่า
ไม่มีไม่มีของ ไม่มีกล้องมีกล้อง
มีนี่ไงกูถ่ายอยู่นี่ไงกล้อง
เทยาวเลยห้อง มันอยู่ห้องนี้
เออเออดี เกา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 
มึงกระกระซิบอะไรกันให้ให้กล้องได้ยินมั้งนี่
เดี๋ยวถอดรองเท้าวิ่งแล้วไอ้เหี้ย กูไม่เกี่ยวกูบอกแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับรุ่นใหญ่ คนสนั่นเลยเนี่ย คนเยอะด้วย เยอะแบบ
อันใช่เปล่า
รออยู่ ไอ้ตัวมีน้องได้นี่ เอาฟังลงแล้วก็ดมนี่ จะวิ่งจะวิ่ง ยืนรอยืนรอ
เหี้ยเหี้ย
มัดซะเนียนเลย
ไก่ไก่ย่าง กินไก่ย่าง
ขอเขาจ้อง
เดี๋ยว เรากินไก่ย่างรอนะครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส
นี่ถ่ายมาห้านาทีแล้ว
แป๊บ เราแป๊บ เอาให้จบครับอยู่ไลท์ อยู่ไลท์ จะบอก the best
มึงจะปิดหน้าทำไมอ่ะ
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
กูซัดทอดมึงอยู่แล้ว
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
the best
เขาซัดทอดมึงอยู่แล้วไอ้ก๊อฟ
ไอ้เหี้ยตัวตัวยุตัวยุตัวชงตัวชงไอ้สัส